สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเดียใน Idea Talk คุณเคยผ่านอะไรบางอย่างจนคิดว่าเราคนเดิมไม่สามารถกลับมาแล้วบ้างไหมคะ โลกใบนี้เนี่ยมีมนุษย์บางคนที่ผ่านความเจ็บแบบที่เราแทบจะคิดไม่ถึง แต่แทนที่เขาจะโกรธโลก เขากลับเลือกเป็นความอ่อนโยนให้โลกมากขึ้นกว่าเดิม มนุษย์แบบนี้เดียขอเรียกพวกเขาว่า Rare Species นะคะ คนที่แตกละเอียด แตกสลาย แต่เลือกที่จะรักแทนที่จะทำร้าย วันนี้จะชวนทุกคนมาดูตัวอย่าง สาม คน ที่เดียนำมาเล่าแบบนี้ ไม่ใช่เพื่อยกย่องเขานะคะ แต่เพื่อจำความเป็นตัวของตัวคุณกลับคืนมาค่ะ สิ่งที่เดียจะเล่าค่ะ ตัวอย่างของพวกเขาเหล่านี้เนี่ย เขาเคยผ่านอดีตที่เจ็บปวด แล้วก็โดนทำร้ายมาสาหัสสากรรจ์มากๆค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของคนเหล่านั้นนะคะ เดียอยากบอกพวกคุณค่ะว่า ไม่ว่าคุณโดนทำร้ายอะไรมาก็แล้วแต่ คุณอาจจะคิดว่ามันเจ็บ มันปวด มันสร้างบาดแผลให้กับคุณ และมันทำให้คุณเป็นคนที่ไม่มีความสุข หรือว่าคอยกลัว คอยระแวง และมีกำแพงกับบางเรื่องตลอดไปสิ่งเหล่านั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่นะคะ มันเป็นแค่ความคิดของคุณเอง จริงๆแล้วเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ เหมือนกับพวกเขาเหล่านี้ค่ะ ที่เดียอยากให้ทุกคนเนี่ยลองฟังเรื่องของเขาดูนะคะ คนแรกค่ะ เคียนูรีฟค่ะ เคียนูรีฟเนี่ยนะคะ เขาสูญเสียลูกค่ะ ตั้งแต่ลูกเนี่ยยังไม่ทันลืมตา สูญเสียคนที่เขารัก สูญเสียเพื่อน แล้วก็ถูกพ่อทิ้งตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆค่ะ คือพูดง่ายๆว่าชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะรักใคร สิ่งนั้นก็จะถูกพรากไปจากเขาแต่เขาเนี่ยไม่เคยโทษโลก ไม่เคยโทษโชคชะตา ไม่โทษความขมขื่นในชีวิต แล้วก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรแบบที่ทำร้ายคนอื่นด้วย เขายังคงยิ้มค่ะ แล้วก็ยกที่นั่งให้กับคนแปลกหน้าในรถไฟ ยังแบ่งรายได้หลายสิบล้านให้กับทีมงาน แล้วก็ยังใช้ชีวิตธรรมดาค่ะ เหมือนเป็นคนตัวเล็กๆหนึ่งคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเลยนะคะ สิ่งที่เขาทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาลืมอดีตของเขาจนหมดสิ้นค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เจ็บกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแต่เป็นเพราะว่าเขาเข้าใจความเจ็บค่ะ เขาเข้าใจความเจ็บ ว่าความเจ็บนี้เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ และมันไม่ใช่เหตุผลที่จะต้องมาโทษว่าทำไมสิ่งนี้ถึงต้องเกิดขึ้นกับเขา ความทุกข์เนี่ยไม่ได้ทำให้เขาแข็งกร้าวค่ะ มันทำให้เขาเนี่ยอ่อนโยนแล้วก็ละมุนลง ซึ่งคนที่เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะพบกันได้ไม่บ่อยนักค่ะ หลายคนที่เจอบาดแผลหรือว่ามีเรื่องราวอะไรตั้งแต่เด็ก หรือว่าถูกทำร้ายอะไรมาเนี่ยนะคะ เขามักจะโกรธ เศร้า โทษโลก แล้วก็มักจะไม่ได้มีความเมตตาหรือว่าเชื่อมต่อกับคนอื่นมากพอค่ะ แต่การเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าอธิบายในแบบวิทยาศาสตร์ของ เคียนูรีฟ แล้วเนี่ย มันก็คือ post traumatic growth นั่นเองค่ะ เมื่อเราผ่านบาดแผลนะคะ สมองเนี่ยจะมีสองทางเลือกด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือปิดตัวลง คุณก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกแปลกแยกจากโลกค่ะ ปิดกั้นตัวเองแล้วก็มีกำแพงอย่างสิ้นเชิง แล้วก็มองโลกหรือมองทุกอย่างเนี่ยในแง่ลบมากๆนะคะ กับต่อมาค่ะ สร้างเส้นทางใหม่เพื่ออยู่ต่อค่ะ ในการสร้างเส้นทางใหม่เพื่ออยู่ต่อแบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะมองว่ามันคือการคิดบวกกลบเกลื่อนหรือเปล่า มันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ จริงๆแล้วคนที่เขาเผชิญแบบนี้มา แต่ว่าสมองเนี่ยเลือกเส้นทางนี้เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงระดับรากของจิตใจ หลังจากเผชิญความเจ็บปวดอย่างรุนแรงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งนี้มันคือการเติบโตทางจิตวิทยาแล้วก็จิตวิญญาณที่เกิดขึ้นหลังจากที่เผชิญความเจ็บปวดอย่างรุนแรงนะคะ มันต่างจาก พี ที เอส ดี ค่ะ หลายคนเนี่ยที่เจอความเจ็บปวดนะคะ เขาจะเป็น พี ที เอส ดี บางคนเนี่ยมีอาการบาดแผลค้างคาค่ะก็คือสิ่งที่หลายคนเนี่ยผ่านนรกแล้วกลับออกมาปั๊บเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นคนอีกคนเหมือนที่เดียบอกเลยว่าสมองปิดตัวลงนะคะ แต่ทีนี้ค่ะคนที่มี mindset แบบ Keanu Reeves เนี่ยนะคะ บุคลิกภาพแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดอย่างแรกก็คือเขาจะมีความแข็งแกร่งทางจิตใจที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น จะเห็นคุณค่าของผู้คนมากขึ้นชีวิตเขาก็จะมีความหมายมากขึ้น เขาจะมีการตั้งคำถามใหม่กับสิ่งสำคัญในชีวิต แล้วก็กล้าใช้ชีวิตที่แท้จริงของตัวเองค่ะ แล้วต่อมานอกจากนี้เนี่ยเขายังมีการเปิดมุมมองทางจิตวิญญาณนะคะ ไม่ว่าศาสนาไหนก็ตามค่ะ ความเจ็บเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยมองหาความหมายที่ใหญ่กว่าชีวิตประจำวันที่เขาดำเนินอยู่นั่นเองนะคะ แล้วเดียเชื่อว่า Keanu Reeves เนี่ยเขาเห็นสิ่งเหล่านี้ เขาจึงให้ความสำคัญแม้กระทั่งกับทีมงานหรือว่าผู้คนที่เขาเพียงแค่ผ่านไปผ่านมาในแต่ละวันเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ต่อมาเขาจะชื่นชมความเรียบง่ายของชีวิตค่ะ คนที่เป็นแบบนี้เนี่ยสมองในสภาวะนี้นะคะ คือเขาเนี่ยผ่านการเจ็บปวดอย่างรุนแรง สมองเนี่ยก็เลยเกิดเส้นทางการเดินประสาทใหม่เพื่อเอาชีวิตรอดทางจิตใจ แต่ว่ามันกลายเป็นเป็นเส้นทางใหม่ที่มันดีมากๆขึ้น แล้วมันก็ไม่ได้เป็นการเสแสร้งด้วยนะคะ เป็นการที่เขาเนี่ยคิดและเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ มันจะไปควบคุมตัวเองแล้วก็มุมมองในชีวิตเนี่ยให้สูงขึ้น มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น แล้วเปลี่ยนรูปแบบการคิดนะคะ จากบาดแผลเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความหมายมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงระดับชีวภาพเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คิดบวกแบบฉาบฉวยหรือว่าฉาบข้างนอกนั่นเองนะคะ แต่การที่จะเป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่เดียเล่ามาค่ะ อาการ post traumatic growth เนี่ยมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่ออย่างแรกเลย ต้องยอมรับบาดแผลของตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ คุณอาจจะต้องมีคนที่สนับสนุนคุณ หรือมีช่วงระยะเวลาที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณปลอดภัยได้นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ กล้าที่จะสำรวจความเจ็บปวดโดยไม่หนี มันก็คือคุณต้องยอมรับความจริงว่าชีวิตเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ และคุณรู้สึกเจ็บหรือบาดเจ็บขนาดไหน เหมือนกับว่ามันเป็นการไปจี้แผลเดิมที่มีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันต้องไม่ทำให้คุณอะหลุดไปเป็นอีกด้านหนึ่ง แต่มันคือการกลับไปสำรวจอย่างมีสติค่ะ ว่าเนี่ยคือสิ่งที่คุณเจอ คุณเจ็บปวดจริง และคุณก็พร้อมที่จะก้าวผ่านและให้อภัยมันได้จริงๆ และต่อมาค่ะ มีเวลาแล้วก็พื้นที่พอสำหรับการฟื้นฟู เหมือนที่ผ่านมาค่ะ ไม่ว่าใครเป็นอะไร อกหัก มีความเสียใจบาดเจ็บจากอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะมีอาการเดียวกัน คืออยากให้สิ่งนั้นมันผ่านๆไปเร็วๆ อยากมีความสุขเร็วๆ อยากผ่านสิ่งเลวร้ายเร็วๆ อยากหายอกหักเร็วๆ ทุกสิ่งแบบนี้มันเกิดขึ้นกับทุกคนค่ะ ซึ่งถ้าคุณอยากรีบหาย เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณเผชิญหน้าแล้วก็ยอมรับหรือต่อสู้กับความเจ็บปวด ในการที่คุณจะดำเนินชีวิตต่อนั้น บาดแผลจะติดตามคุณมา และคุณอาจจะเสแสร้งโกหกว่าคุณหายแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ มันต้องมีพื้นที่และเวลาจริงๆ สำหรับการฟื้นฟู ยอมรับตัวเอง และคุณจึงจะมีมุมมอง และการอยู่ต่อในชีวิตที่มีความหมายกับชีวิตมากขึ้น ทั้งกับตัวคุณเอง แล้วก็คนรอบตัว แบบการเป็นอยู่ที่สวยงามแบบ Keanu Reeves แบบนี้นะคะ จริงๆเราก็ยังมีหลายท่านนะคะ ที่เป็นคนดังอะค่ะ ที่จะยกตัวอย่างที่เขามีแนวแนวคิดหรือแนวโน้มแบบนี้ก็คือเนลสันเมเดล่านะคะ หรือว่าโอปราห์วินฟรีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูคนดังคนต่อมาค่ะโรบินวิลเลียมส์ค่ะ คนคนนี้เนี่ยเป็นนักแสดงชื่อดังชาวฮอลลีวูดนะคะ เขาโด่งดังจากภาพยนตร์จริงๆมีหลายเรื่องมากๆ แต่ที่สร้างชื่อให้เขาก็คือเรื่องนี้ค่ะ มิสซิส Doubtfire ค่ะ เขาเล่นเป็นพ่อที่ปลอมตัวเป็นแม่บ้านวัยชราค่ะ เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆลูกของเขา เรื่องนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยความตลกค่ะ เพราะเขาขึ้นชื่อค่ะว่าเป็นนักแสดงตลก แล้วก็จะปิดท้ายด้วยเรื่องราวซาบซึ้งนะคะ อบอุ่นหัวใจ นี่คือแนวหนังที่ทุกคนจะรู้จักเขาในนามโรบินวิลเลียมส์ค่ะ แต่จริงๆแล้วภายในของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล โรคซึมเศร้า แล้วก็ความโดดเดี่ยวที่มันลึกมากๆค่ะ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้อีกมากมายค่ะ ไปเยี่ยมเด็กที่ป่วย แอบไปโดยไม่ให้เป็นข่าว บริจาคเงินหลายๆองค์กรแบบที่ไม่มีใครรู้ แล้วก็ทำให้คนอื่นรอด แม้ตัวเขาเองเนี่ยจะจมอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่น่ากดดันหรือใต้คลื่นนั่นเองนะคะ และคนหลายคนก็มักจะพูดค่ะว่าคนที่ทำให้คนอื่นหัวเราะมากที่สุด มักเป็นคนที่ร้องไห้มากที่สุดนั่นเอง และมันเป็นความจริงทางชีววิทยาด้วยนะคะ ในเรื่องของโรบินวิลเลียมส์ค่ะ เดียขอยกจิตวิทยา Cloud Effect นะคะ โดปามีน ออกซิโทซินค่ะ เหมือนกับเป็นการที่คนที่ชอบสร้างความสุขให้คนอื่นเนี่ย เขาจะหลั่งโดปามีนแล้วก็ออกซิโทซินนะคะ ซึ่งมันจะช่วยเยียวยาระบบประสาทของตัวเขาเองด้วยค่ะ เหมือนกับว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาทำให้คนอื่นสุข ตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีความสุขไปด้วย เหมือนกับว่าในขณะที่คนอื่นยิ้ม เขาเองก็รักษาหัวใจที่ร้าวรานของตัวเองอยู่เช่นกันค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของการรักษา นั่นหมายความว่าลึกๆแล้วในหัวใจของเขาเนี่ยเขาเจ็บปวดและโดดเดี่ยวมากๆ เขาจึงต้องการให้สิ่งนี้ สิ่งที่คนอื่นได้หัวเราะเพราะเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่เยียวยารักษาเขาเช่นเดียวกันนะคะ ในทางจิตวิทยาค่ะ เขาบอกว่าคนที่เป็นแบบนี้เนี่ยคือคนที่เคยเจ็บหนัก เขามักจะเรียนรู้ค่ะว่าถ้าเราเศร้าคนจะหนีเรา แต่ถ้าเราตลกคนจะอยู่กับเรา ฟังดูแล้วเศร้ากว่าเดิมไหมคะ ดังนั้นความตลกของเขาเนี่ยลึกๆถ้าเรามองลงไปเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขค่ะ แต่ว่ามันเป็นเครื่องมือประคองความสัมพันธ์ เป็นวิธีที่จะมีความรักแบบที่ไม่เป็นภาระให้ใครนั่นเองนะคะ เวลาเราทำให้คนอื่นหัวเราะค่ะ แน่นอนนอกจากคนอื่นเนี่ยเขาจะได้โดปามีน ได้ออกซิโทซิน หรือว่าได้เอนโดรฟินแล้วนะคะ ฮอร์โมนเหล่านี้ตัวเขาเองก็ได้เช่นเดียวกัน มันลดความเครียด ลดความเจ็บปวด แล้วก็ความรู้สึกโดดเดี่ยวให้น้อยลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่บอบช้ำทางใจ ทางจิตวิทยาเขาบอกว่าจะชอบเสพความตลก เหมือนกับว่ามันเป็นยาแก้ปวด แต่มันก็ไม่ได้รักษาบาดแผลข้างในให้หายดีซะทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีนะคะ คนที่ทำให้คุณเนี่ยหัวเราะมากที่สุด อาจจะเป็นคนที่ต้องการให้คุณถามว่าคุณโอเคไหมมากที่สุดเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีใครอยู่รอบตัวคุณเนี่ย แล้วเขาอาจจะทำให้คุณหัวเราะมากๆหรืออะไรเข้าค่ะ คุณก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะไปกับเรื่องราวเหล่านั้น แต่ว่าก็ลองดูใจเขาดีๆว่าในช่วงนั้นเขาเจออะไรอยู่หรือเปล่าด้วยนะคะ คนต่อมาค่ะที่เดียอยากยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ ก็คือ Lady Gaga ค่ะ Lady Gaga ก็นักร้องชื่อดังระดับโลก ทุกคนรู้จักเธออยู่แล้ว เธอเนี่ยนะคะ เปลี่ยนบาดแผลตัวเองให้เป็นสะพาน เป็นสะพานยังไง Lady Gaga เคยถูกทั้งทำร้าย ถูกล่วงละเมิดทางเพศ เกิดภาวะ พี ที เอส ดี ป่วยเรื้อรัง แล้วก็เสพติดความเจ็บปวด เธอเคยพูดเอาไว้นะคะว่าเธอเนี่ยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบ ทิ้งเธอไว้กับความเจ็บ โดยที่ไม่มีเสียงของเธออยู่ในนั้นเลยนะคะ แต่เธอเนี่ยก็เลือกที่จะใช้เสียงของเธอเนี่ยร้องเพลงจนกลายเป็นที่พักพิงสำหรับคนที่เจ็บเหมือนกันค่ะ ในการที่เธอสวมชุดแปลกๆที่เรารู้จักเธอกันดีในตอนแรกๆกันทั่วโลกเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าเธออยากเรียกร้องความสนใจค่ะ แต่เพราะว่าเธอเนี่ยอยากจะเป็นการประกาศไปกับโลกเลยค่ะว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้อับอายในร่างกายนี้อีกแล้วนะคะ เธอเนี่ยได้สร้าง Born This Way Foundation ก็คือเป็นมูลนิธิขึ้นมานะคะ เพื่อเด็กแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยที่เจ็บในใจหรือว่าเคยโดนทำร้ายแบบที่เธอเคยโดนนั่นเอง ทีนี้ถ้ามองในมุมมองจิตวิทยาแล้วก็ชีววิทยาค่ะ เขาบอกว่า sharing as healing ค่ะ นี่คือสิ่งที่จะพูดแทนความเป็น Lady Gaga นะคะ ก็คือเมื่อคนเล่าความเจ็บปวดของตัวเองให้คนอื่นฟังแบบมีสติ มันจะลดแรงการทำงานของอะมิกดาลานะคะ ก็คือการทำงานความเจ็บปวดต่างๆของสมองที่มันจะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกลับมาเจ็บปวดจริงๆในร่างกายเนี่ยนะคะ แล้วมันจะไปเพิ่มฮอร์โมนที่ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข แล้วก็ทำให้หัวใจเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการเยียวยาผู้อื่นก็เท่ากับว่าเขาได้เยียวยาตัวเองด้วย สมองเนี่ยมันก็จะหลั่งสารสุขภาพเดียวกัน กรณีนี้เนี่ยอาจจะคล้ายกับของโรบินวิลเลียมส์นั่นเองนะคะ เลดี้กาก้าเนี่ยไม่ใช่แค่ร้องเพลงค่ะ แต่ว่าเธอรื้อระบบที่เคยทำให้เธออับอาย แล้วก็สร้างพื้นที่ใหม่ให้คนอื่นเนี่ยกล้าลุกขึ้นมาประกาศออกมาค่ะ ว่าเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กล้าจะมีตัวตนบนโลกใบนี้ และยอมรับสิ่งที่เคยเจอนั่นเองนะคะ เหมือนกับในเพลง Born This Way ของเธอนั่นเองนะคะ สิ่งที่เธอทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าการที่เธอแชร์เธอเล่าแล้วปัญหามันจะหายไปนะคะ แต่เป็นเพราะว่าการเล่าเนี่ยมันไปเปลี่ยนความสัมพันธ์ของตัวเรากับความเจ็บนั่นเองค่ะ ทีนี้ทำไมการแชร์ถึงช่วยรักษาได้ เหมือนที่ผ่านมาค่ะ ที่เดียเคยบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรในชีวิตเนี่ยให้ลองระบายให้กับคนที่คุณไว้ใจฟัง หรืออาจจะเขียนบันทึกในสมุดอะไรของคุณก็ได้ค่ะ เขียนเขียนเขียนระบายมันออกมาเขาบอกสิ่งนี้แหละค่ะ มันช่วยรักษาได้จริงๆ ตอนที่ความเจ็บเนี่ยมันถูกเก็บไว้ในใจค่ะ มันทำงานผ่านอะมิกดาลา อะมิกดาลาเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของความกลัวแล้วก็สัญชาตญาณ แต่พอเราได้เล่าได้ระบายได้แชร์ออกมาค่ะ สมองเขาจะย้ายความทรงจำค่ะ มาประมวลผลเนี่ยผ่านสมองอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจ เกิดความทรงจำที่เชื่อมกับภาษา แล้วก็รู้สึกปลอดภัย แล้วก็ไม่ใช่ภัยคุกคามเหมือนเดิมค่ะมันคือการเปลี่ยนแปลง memory ที่ไม่ดีให้เป็น story และเป็น story แบบที่อยู่ร่วมได้ คนอื่นมีส่วนเข้าใจแบบนี้เหมือนเป็นการแชร์ คนที่เล่าบาดแผลของตัวเองได้ค่ะ คือคนที่หมายความว่าบาดแผลเนี่ยมันไม่ได้ครอบงำชีวิตเขาอีกต่อไป ไม่ได้มาเกาะกุมเขาไว้ ไม่ได้มาเป็นกำแพงขวางกั้นเขาอีกต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีบางอย่างที่คุณเจ็บปวดแล้ว แล้วบางทีมันเอาไม่ออกหรือว่าผ่านพ้นตรงนั้นไปไม่ได้ คุณต้องหาให้มันเจอค่ะ แล้วก็ยอมรับมัน ทำความเข้าใจกับบาดแผลแบบนั้น แล้วก็ลองแชร์ให้คนอื่นฟัง เพราะถ้าในเมื่อคุณแชร์นั่นหมายความว่าคุณเจอ คุณเจอบาดแผลนั้นแล้วจริงๆ และคุณก็พร้อมที่จะฮีลหรือว่าเยียวยาบาดแผลอันนั้นของคุณแล้วค่ะทีนี้ค่ะ เมื่อเราเล่าเรื่องกับใครบางคนที่เขาจะรับฟังด้วยหัวใจนะคะ ร่างกายคุณก็จะหลั่งฮอร์โมนแห่งความไว้วางใจ แล้วก็ความผูกพัน มันก็จะช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ แล้วก็เชื่อมต่อกับคนรอบข้างได้ดีมากยิ่งขึ้น ระบบประสาทของคุณเนี่ย จากที่คุณเคยหนีเคยกลัวนะคะ ระบบเป็นต่อสู้หรือว่าหนีเนี่ย มันก็จะกลายเป็นผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แม้บาดแผลนั้นเนี่ย มันจะไม่ได้หายไปซะทีเดียว แต่ว่ามันรู้สึกว่าฉันไม่ใช่เหยื่อของมันอีกต่อไปแล้ว ความเจ็บหรือแผลเป็นของคุณอาจจะยังอยู่ แต่เพียงแค่ว่าคุณไม่ได้รู้สึกว่าไอ้แผลเนี่ยมันมีผลที่จะทำให้ชีวิตของคุณอ่ะไม่ก้าวหน้าอีกต่อไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะที่พวกเขาเหล่านี้เป็น แล้วก็เปลี่ยนสมองของพวกเขาเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งที่เมตตาและอ่อนโยนต่อโลก เดียเลยขอเรียกพวกเขานะคะว่า Rare Species ค่ะ แล้วจริงๆเดียก็อยากให้ทุกๆคนค่ะ มีการฝึกใช้สมองหรือว่ามีมุมมองและทัศนคติต่อโลกในแบบนี้ ทั้งๆที่ต่อให้คุณเนี่ยเจอเรื่องราวอะไรที่หนักหนาสาหัสมา หลายคนเนี่ยที่เจอมาอาจจะรู้สึกว่ามันหนักหนามากจริงๆ เพราะตัวเดียเองที่ผ่านมาก็เคยเจอเรื่องที่คิดว่าตัวเองไม่น่าจะให้อภัยคนเหล่านั้นหรือว่าบางเรื่องได้เหมือนกัน แต่ว่าพอผ่านมันมาได้อะค่ะ มันจะรู้สึกว่า มันเบาแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเราทำได้จริงๆ เพราะฉะนั้นค่ะ Rare Species ตัวอย่างที่เดียเล่าเนี่ย พวกเขาไม่ใช่คนพิเศษ เขาไม่ได้เป็นมีพลังพิเศษอะไรมากไปกว่าเรา เขาก็เป็นมนุษย์ค่ะ แต่เขาแค่ยอมรับความเจ็บแทนที่เขาจะหนีมัน แล้วก็ใช้สิ่งเหล่านี้แหละ เป็นประตูไปสู่ความเข้าใจคนอื่น คนเหล่านี้ค่ะ เขาจึงสามารถเข้าใจคนอื่นได้มากกว่าปกติ เข้าใจแบบลึกเข้าไปในใจว่าคุณเนี่ยผ่านการเจ็บปวดยังไง รู้สึกยังไง และเขาเลยอยากจะช่วยเหลือค่ะ คนแบบนี้เนี่ยเขาจะมีบางอย่างที่เหมือนกันค่ะ เช่น เขาจะไม่ปฏิเสธความเจ็บ พวกเขาเนี่ยจะมองเห็นมันด้วยความจริง แล้วก็จะไม่โกหกตัวเองว่าเขากำลังเจ็บ เขากำลังอ่อนแอ หรือเขากำลังพัง อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ เขาเปลี่ยนการที่โฟกัสแค่เรื่องของตัวเอง ไปเป็น world focus ค่ะ หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะรู้สึกว่าความเจ็บของฉันเนี่ย ก็มันคือเหตุผลที่ทำให้ฉันจะเข้าใจความเจ็บของคนอื่น ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่า self focus ไม่ได้หมายถึงว่า เอ้ย ให้คุณไปยุ่งเรื่องคนอื่นที่ไม่ใช่ยุ่งเรื่องของตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะ แต่หมายถึงว่าความเจ็บของคุณเนี่ย มันทำให้คุณเข้าใจโลกใบนี้ และเข้าใจความเจ็บที่คนอื่นเผชิญเหมือนกันประมาณนี้นะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ พวกเขากล้ารักโลกค่ะ แม้ว่าโลกเนี่ยจะเคยทำร้ายเขา นี่คือความกล้าระดับสูงสุดของมนุษย์นะคะ เหมือนที่หลายคนบอกว่าการให้อภัยในที่นี้เนี่ยมันค่อนข้างยาก มันยากจริงๆ เดียวว่ามันคือตรงนี้เลยค่ะ มันคือความกล้าระดับสูงสุดของมนุษย์เลยอะ ถ้าคุณจะสามารถให้อภัยใครสักคนที่ทำให้คุณเจ็บปางตายได้ หรือว่าทำให้คนที่คุณรักในชีวิตหายไปหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ถ้าคุณทำได้อะ นี่คือความกล้าที่สุดในชีวิตที่คุณทำได้ หรือเคยทำ ถ้าใครเคยทำมาแล้วก็แล้วแต่ อันนี้เดียขอยกย่องเลยนะคะ มันเป็นความจริงที่ยากและสูงสุดมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้เนี่ย แล้วคุณอาจจะกำลังเจ็บอยู่ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า ชีวิตมันเจ็บปวดจนเดินไปข้างหน้ายาก หรือหัวใจคุณกำลังจะแตกสลายออกเป็นชิ้นๆ ขอให้คุณรู้เอาไว้นะคะว่าคุณน่ะไม่ได้เจอเรื่องเหล่านี้เพียงลำพัง แต่จริงๆแล้วชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณกำลังแตก แปลว่าคุณกำลังเปลี่ยน แล้วก็บางทีเนี่ยคุณอาจจะกำลังกลายเป็น Rare Species คนต่อไป มนุษย์ที่อาจจะผ่านไฟอะไรก็แล้วแต่ที่แผดเผา แต่คุณก็พร้อมที่จะอ่อนโยนกับโลก มันไม่ใช่เพราะว่ามันง่ายนะคะ แต่ถ้าคุณทำได้ คุณจะงดงามมากขึ้น เพราะว่าเดียอยากเห็นทุกคนดีขึ้นในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ